Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณนุ่นนะคะ และเพื่อนๆป .1/4 เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนะคะเรื่องของคำศัพท์ เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เรียนคำศัพท์กันก่อน มาดูคำแรกค่ะ touch อ่ะเด็กๆดูค่ะ อ่านตามค่ะ touch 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 แปลว่าจับ Your your แปลว่าของคุณ โอเคอ่ะต่อไปดูนะ เรามาดูประโยคเลย Touch your legs. Touch your legs. Touch your legs. จับขาของคุณ จับขาของคุณเลยจับขาของคุณสิ โอเค ดูนะผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะ ต่อไป next ต่อไปเลย โอ้โอ Touch your head. Touch your head. Touch your head. จับศีรษะของคุณ จับศีรษะเลย Touch your head จับศีรษะ โอเค เยี่ยม Next ต่อไปค่ะ Touch your eyes. Touch your eyes. Touch your eyes. จับตาของคุณ สองข้างนะ จับตาของคุณสองข้างนะคะ เพราะว่า eyes เติม s ใช่ไหม จับที่ตา จับเบาๆ โอเค next ต่อไป Touch your ears. Touch your ears. Touch your ears. จับหูของคุณ จับเลย จับเบาๆ ไม่ต้องเช็คนะ ไม่ต้องเช็ค จับแค่จับค่ะ touch คือการจับ จับหูของคุณ โอเค next Touch your nose. Touch your nose. Touch your nose. จับจมูกของคุณ ยังไง จับจมูก จมูกอยู่ตรงนี้ไม่ต้องถอดหน้ากากนะคะ จับจมูก แค่นี้แตะเบาๆ โอเค next ต่อค่ะ Touch your mouth. Touch your mouth.
Touch your mouth. จับปากของคุณ Touch คือการจับ จับเบาๆ โอเค next ต่อค่ะ Touch your hands. Touch your hands. Touch your hands. จับมือของคุณ นี่ไงมือ มือของเราจับมือเลย Touch your hand. จับต้องจับสองข้างเลยนะ เพราะว่ามือสองข้างไง จับกันเลย Touch your hands. เยี่ยม Next ต่อค่ะ Touch your fingers. Touch your fingers. Touch your fingers. เป็นยังไง ยังไงเอ่ย จับที่นิ้วมือ จับนิ้วมือเลย Touch your finger. Touch your finger. Touch your finger. ดูนะ ผู้ชมทางบ้านดูอยู่นะคะ ผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะ เด็กๆตั้งใจไม่ตั้งใจนะ finger แค่นี้ finger คือนิ้วมือ นิ้วมือเนี่ยมันมีตั้งแต่ 2 ขึ้นไปอยู่แล้ว เราจับ 2 นิ้วก็ได้ 3 นิ้วก็ได้ 4 นิ้วก็ได้ แต่ 1 นิ้วไม่ได้ เพราะว่า finger เนี่ยเติม s คือตั้งแต่ 2 ชิ้นขึ้นไปนะคะ Next ต่อไป อันนี้ไม่ต้องจับนะ แค่รู้ก็พอ มันสกปรกนะตอนนี้ Touch your feet. Touch your feet. Touch your feet. จับเท้าของคุณ อ๋อ ไม่ต้องจับนะ ไม่ต้องจับ เรารู้อยู่แล้วว่าคำว่า feet หมายถึงเท้าสองข้างนะคะ ต่อไป Touch your arms. Touch your arms. Touch your arms. ยังไงเอ่ย Touch your arm จับแขนของคุณสองข้างเลย Touch your arm จับแขนของคุณเลยสองข้างเลยนะ สองข้างเลย เยี่ยมค่ะ โอเค โอเค เอาละ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆป.1/4 มากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า See you next time. Goodbye.